สุโขทัยค่ะ เข้าพื้นที่ของตำบลไกรในนะคะ ซึ่งพบกับท่านนายกอนันต์สงสัยนะคะ ซึ่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไกรในนะคะอำเภอกงไกรลาชจังหวัดสุโขทัยนะคะ ค่ะขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะท่านนายกคะในช่วงนี้นะคะภัยแล้งเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อช่วงนี้ครับ ตั้งแต่เดือน มิถุนาเนาะ ไม่ใช่สิ พฤษภาเดี๋ยวเราลืมลืมเดือนโทษที ตั้งแต่เมษาจนถึงพฤษภานะครับ ฝนเนี่ยทิ้งช่วงไปเป็นระยะหนึ่งยาวเพราะว่าชาวนาเราเริ่มทำนาตั้งแต่เดือนเมษานะครับซึ่งเป็น เป็นโครงการตาม โครงการบางระกำโมเดลเนาะก็จะเริ่มทำนากันแต่เดือนเมษาเป็นต้นไปนะครับแต่ฝนทิ้งช่วงมานานนะครับซึ่งชาวบ้านอ่ะ ไม่มีน้ำทำนาเลยบางบางบ้านที่ทำได้ก็มี submerse นะครับซึ่งต้องอาศัยไฟฟ้าระบบไฟฟ้าแต่ระบบไฟฟ้าก็ตกนะครับแต่ตอนนี้ทาง ประสานทางไฟฟ้าไปบ้างแล้วในบางส่วนว่าให้มาทำไฟ three phase นะครับหรือไฟสามเฟส เพื่อให้ชาวบ้านได้สูบน้ำจาก submerse นะครับเนื่องจากไฟฟ้ามันตกนะครับก็ต้องขอบคุณไฟฟ้า กองไกรลาศนะครับที่ประสานมาแล้วก็ทำได้เป็นบางส่วนนะแต่ก็ยังอีกหลาย หลายโครงการที่ขอไปที่ยังไม่อนุมัติมาได้ทำได้ก็เข้าใจไฟฟ้านะครับว่าทยอยทยอยทำไปนะครับแต่ช่วงนี้ฝนก็ตกมาบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ก่อนที่ฝนจะตกในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาที่พายุก่อนเข้านะครับก็ได้ สนับสนุนจากชลประทาน พิษณุโลกเนาะหรือว่าโครงการยมน่านนะครับได้เอาเครื่องมาสูบน้ำที่คลองตะโกสี่เครื่องพร้อมน้ำมันเชื้อเพลิงและวันนี้นะครับก็ได้รับอนุเคราะห์อีกสองอีกอีกหนึ่งเครื่องครับหน้าสิบสี่ ก็จะมาตั้งตรงแม่น้ำยมสายเก่าตรงสะพานนะครับตรงบ้านผู้ใหญ่เมธนะครับซึ่งนี้เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปดูก็ขอขอบคุณทางชลประทานล่วงหน้าและฝากจาก นักข่าวไปด้วยนะครับ ในส่วนของตำบลไกรในถ้าพูดในภาพรวมๆครับตอนนี้ก็น่าจะทำนาไปได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไอ้ที่ทำไปก่อนแล้วก็ทาง แม่น้ำยมสายเก่านะครับส่วนในฝั่งทางทิศใต้ หมู่แปดหมู่หนึ่งหมู่สิบสองหมู่เจ็ด หมู่หกช่วงนี้ก็ยังได้น้อยมากที่จะทำได้ก็เป็นระบบไฟฟ้าเท่านั้นเองครับครับขอบคุณครับ
ค่ะ กิจกรรมในช่วงนี้มีอะไรบ้างไหมคะท่านนายก
อ๋อกิจกรรมในช่วงนี้ครับอ๋อวันนี้นะครับวันนี้ พูดถึงวันนี้ไปเลยเนาะเพราะว่าจะมีกิจกรรมวัน วันแม่เนาะวันแม่ก็กิจกรรมจิตอาสาที่วัดหนองบัวพอดีจังหวัดจะมาจัดที่นี่พอดีนะครับก็เป็นภาคเช้าอาภาคประมาณสี่โมงเช้าหรืออะไรเนี่ยนะครับ กิจกรรมเรื่องอื่นๆก็เป็นเรื่องของ พันธุกรรมพืชบ้าง พวก อะไรอะ ลืมไปแล้ว
พลังพลังอาทิตย์อะพลังแสงพลังงานแสงอาทิตย์อะ
อ๋อ
พลังงานแสงอาทิตย์
ครับผม
พลังงานแสงพระจันทร์
เจาะบ่อพลังงานแสงอาทิตย์
ตอนนี้คุยยังไงเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้มีโครงการ
อืม
ตอนนี้มีโครงการนะครับตรงคารของพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ก็เป็นพลังงานอนุรักษ์เนาะซึ่ง
ครับ อ่าครับ
วัน วันนี้แหละ วันนี้ก็เจ้าหน้าที่ของพลังงาน พลังงาน พลังงานอนุรักษ์นะครับ
อืม
ก็ ซึ่งซึ่งชาวบ้านนะครับได้ขอขอผ่านออนไลน์ หรือว่าผ่านทาง คิว อาร์ Code ที่ทางกรมพลังงานก็ให้มานะครับว่า ห้าสิบเจ็ด กลุ่มครับของตำบลไกลในแต่ไม่รู้ว่ากลุ่มไหนจะ
โอ้โฮ
พร้อมหรือกลุ่มไหนจะมีเอกสารพร้อมหรือไม่พร้อมตอนนี้พลังงานก็ได้เข้ามาประสานงานที่อบตไกลในและทางให้เจ้าที่อบตไกลประสานทางประธานกลุ่ม หรือว่าผู้ที่ขอไปแล้วก็มีหลายหลายรูปแบบนะครับ อันนี้ก็ผ่านช่องทางช่องทางหนึ่งโดยที่ไม่ตรงกับทางอบตถ้าใครมาหาอบตก็เจ้าที่อบตก็สามารถผ่านได้ แต่การทางช่องทางสะดวกก็ทางระบบเนาะทางระบบไอทีเดี๋ยวนี้มันก็ทันสมัยขึ้นนะครับ ก็ ขอบคุณทางพลังงานเนาะทางพลังงานจังหวัดนะครับ ที่ให้ความ อนุเคราะห์และก็ สนใจเรื่องพลังงานทดแทนให้กับชาวบ้านตำบลไกลในครับ
ค่ะ วันนี้นะคะชมรมนักข่าวจังหวัดสุโขทัยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านนายกอนันต์สงสัยนะคะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไกลในนะคะค่ะ ขอบพระคุณค่ะท่านนายกคะ
ครับสวัสดีครับ